วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ชั่วโมงปฏิบัติการทรงพลังของเรา สามสิบสอง ท่านกดหัวใจให้ตัวท่านเองนะคะ ที่เข้าสู่ห้องปฏิบัติการแล้วก็นำพาตัวเองมาค่ะ ไม่มีอะไรพร้อมนะคะ อยู่ที่ตัวเราว่าเราพร้อมหรือเปล่าค่ะ ไม่มีใคร perfect ทุกเรื่องเนาะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ยอดเยี่ยมเลย ท่านใดอยากแบ่งปันนะคะ ประสบการณ์ในวันนี้ และได้ทำแล้วก็เจออะไร มีความรู้สึกอย่างไรค่ะ ตื่นเต้นแบบไหนนะคะ รู้สึกเป็นยังไงบ้าง มาแบ่งปันกันนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ ท่านใดสะดวกยกมือขึ้นนะคะ ท่านใดสะดวกเปิดไมค์ เปิดไมค์ได้เลยนะคะ
ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่า ขอบคุณนะคะ คุณแอม เมื่อวานเล่าให้ฟังก่อนเมื่อวานเนี้ย ก็พี่มอนอ่ะ หาใครก็ไม่มีใครตอบ เมื่อคือเมื่อวานนี้มีคนถามมาว่า พี่มีมีคลิปคนเป็น เป็นสะเก็ดเงินไหม แต่ก็หาส่งไป เออในเมื่อหาส่งไปแล้วก็หาส่งไปหลายๆคนเลยก็ส่งไปที่ Messenger ไปเจอคนหนึ่ง แต่ว่าเราส่งของคุณมุกไปนะคะ คุณมุกที่ที่ว่ารถชนแล้วก็กระดูกแตกทั้งตัว แล้วก็ตอนนี้ออกมาสวยอ่ะ คุณแอมจำได้ไหมคะ
จำได้ค่ะพี่บังออนค่ะ
ค่ะ ทีนี้ทีนี้พี่พี่มอก็ส่งไปของคนชื่อธวัชชัย เขาทักมาทันทีเลยบอกขอบคุณครับ นะบทที่จะส่งมาก็ก็ทักมาก็ทักมาที่เราไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้เขา ส่งไปว่า เออ ถ้าใครอ่านใครดูก็จะถ้าถ้าถ้าไปตรงของเขาเขาก็เขาก็จะทักมาทันทักมาทันทีเลย เสร็จแล้วก็บอกว่าผมอะดูแล้วก็เหมือนผมเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ ไม่รู้ว่าผมจะหายหรือเปล่า แต่ว่าผมทานยาอยู่ แล้วให้ผมหมดก่อนนะ แล้วผมจะมาจะมาลองของพี่เขาว่าอย่างนั้นอ่าก็เลยถามเขาไป อันนี้ อันนี้ก็เลยถามเขาไปบอกว่า คุณเป็นอะไรเหรอผมเป็นผมเป็นคนป่วยของพระเจ้าแผ่นดินครับ เป็นอะไรพระราชูปถัมภ์อะไรประมาณเนี้ย ก็ถามเขาบอกคุณเป็นอะไรอะไร แต่ทีนี้มานึกดูแล้วเขาตอบมาเนี่ย สงสัยจะไม่จะไม่จะไม่หาย เพราะว่าเขาติดเตียงมาตั้งห้าปีแล้วนะคะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พรุ่งนี้จะเข้าประชุมนะ แล้วก็เดี๋ยวจะถามท่านด็อกเตอร์ให้ว่ามันจะรักษาคุณได้ไหม มันจะให้ทำให้คุณหายได้ไหมตัวนี้ เพราะว่าคุณมุกพูดไปว่าของเขาดีแล้วสวยขึ้นมา แล้วก็เหมือนเดิมเลยอะไรเงี้ยเขาสนใจไงคะ แล้วทีนี้ติดเตียงมาห้าปีแล้วเนี่ย ถามท่านด็อกเตอร์เลยค่ะว่าเขาจะโอเคไหมคะ ถ้าเขาจะจะทานทีนี้ ถ้าเขาไม่ดีขึ้นเราก็ไม่อยากจะไปแนะนำเขาให้ให้เขาซื้อค่ะ แค่นี้นะคะ ถามแค่นี้ค่ะ
ขอบคุณพี่บังออนนะคะ กดหัวใจพี่บังออนด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็แอมอยากบอกอย่างนี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราอ่ะจะไม่เคยให้คำตอบใครเลยว่ากินแล้วมันจะหายดี หายป่วย
อืมก็
เราไม่จะไม่พูดคำนี้นะคะ
อืม
เพราะเราไม่ใช่ยาค่ะ เราไปพูดบ่งชี้ว่าเราเป็นยารักษาโรคให้เขาหายจากโรคนั้นโรคเนี้ยไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ของเราคือผลิตภัณฑ์ที่จะไปช่วยเขาค่ะ ในเรื่องของอะไรในเรื่องของการฟื้นฟูสุขภาพในระดับยีน แต่ว่าไม่ได้สามารถไปรักษาให้หายได้นะคะ
อืมอืม
อันนี้แอมอยากจะชี้แจงแบบนี้แล้วเราจะไปการันตีว่าคุณกินแล้วคุณคาดหวังว่าคุณจะหายเราเข้าใจค่ะว่าคุณคาดหวัง แต่สิ่งที่ผลิตภัณฑ์เราทำได้ก็คือเราแค่ไปจัดการที่ต้นเหตุของการเกิดทุกอย่างที่เกิดจากความเสื่อมนะคะ ตอนนี้ร่างกายของเขาเนี่ยเกิดความเสื่อมในหลาย ๆ จุดเนาะอย่างที่อย่างอย่างที่บอกค่ะว่าจริงๆเราเราจะไม่เน้นว่าให้กินแล้วมันจะหายอย่างงู้นอย่างนี้ค่ะ
เสื่อมมาก เสื่อมมาก
เราแค่ให้คำของเขาว่าของเราสามารถช่วยอะไรได้แค่นั้นค่ะ ถ้าเขาเข้าใจเขาศึกษาอย่างถ่องแท้แล้วเขาอยากทาน มันไม่ได้ช่วยแค่จุดเดียวค่ะ มันจะช่วยในหลาย ๆ จุด
ของอีทนะคะ อีก็ เข้าห้องเรียน เรียนก็เรียนกับดรซันนี่วันนี้นะคะ จากที่เราแบบเรียนสม่ำเสมอ สม่ำเสมอ พัฒนาการรับรู้ของเรา เอางี้กันละกันนะ มันพัฒนาการรับรู้ของเราว่า เราอะเรียนเอาไปใช้งานอะได้ลื่นขึ้นได้คล่องขึ้นอย่างไร ก็เรียนเรียนฟังจนจบจบจบเสร็จ ทีนี้อีทมีหลักของอีทในการทำเพื่อเอาทั้งวันเนี่ย คืออีทจะต้องโพสต์ story story ของอีทก็จะโชว์ให้เห็นตัวตนของอีทว่า เป็นผู้หญิงสาวสวยหุ่นดี ผิวสวยเป็นอมตะ แล้วก็ย้อนวัย แล้วก็มีความเบิกบานสดใส ชีวิตไร้กังวล อะไรสไตล์เนี้ย เพราะฉะนั้นเวลาอีโพส story ก็จะหาเรื่องราวเรื่องราวเหตุการณ์ภาพเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยวิดีโอใส่เข้าไป วันนี้อีก็ใส่ไปตามคอนเซปต์ใส่เสร็จก็มีคนมากดไลค์ทั้งหมด หกสิบแปด คน อีก็จะดูในคนหกไลค์หกสิบแปด คน เหมือนเราได้ทบทวนนะ คนนี้เป็นลูกค้าฉันอยู่ คนนี้ อินอย่างซื่อตรง คนนี้ กำลัง เข้าได้เข้าเข็มอะไรเงี้ยไปเนี่ยเอาอีกลายใหม่สามลายรีบเลยก็ไม่ยากค่ะ อีก็ไปเลย ไปตรงส่ง message เลยนะคะ Messenger สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณจุดจุดจุดที่มากดไลค์ใน story ของอีทนะ เนี่ยก็ทักไปก่อนอย่างเงี้ยสามลายนะคะในระหว่างที่ทักไปเนี่ยมันจะเป็น loop ในช่วงกลางวันกลางคืนเขาสะดวกเขาก็ทักตอบกลับมาพอตอบกลับมาอีก็โยงเข้าสู่ Activate Gene โยงเข้าสู่ Activate Gene เสร็จเราก็ได้ส่งข้อมูลกันก็คุยเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยเป็นสิ่งเป็นสิ่งวนวนวนของอีที่อีรู้สึกมีความสุข แล้วก็มีความลุ้นในแต่ละวันนะคะ พอวันนี้ก็ จะต้องส่ง story อีกเคยมีนะคะว่าไม่ส่ง story เลยนะคะ มันไม่ดีเลยค่ะมันไม่มีอะไรลุ้นมันไม่มีอะไรต่อเนื่องเพราะฉะนั้น story อีจะต้องมีการส่งทุกวันเลยค่ะส่งพอตอนนี้ส่ง story ไป ปุ๊บก็ อ่ะเรียบเรียบร้อยแล้วครบขบวนการ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ย อีเจอใครพบปะใครที่เขาดูแล้วหน่วยก้านดีแล้วก็แค่สร้างสัมพันธภาพแล้วก็แลกเบอร์โทรกันบ้างหรือแลกไลน์อะไรกันบ้างเนี่ยค่ะ ก็เป็นความเป้าหมายต่อเนื่องที่ว่า เรา เออ เราคนเดียวเนี่ยนะคะ มีความสุขมากที่เข้าห้อง Power Hour แล้วมีความรู้สึกว่า พอเราเข้าแล้วเราก็จะบอกตัวเราเองว่า เราช่างโชคดีจริงๆเลยได้เข้าได้เรียนรู้ได้ติดตามได้อยู่ในเหตุการณ์ เสียดายนะเสียดาย คนที่เรารู้จักหรือว่า downline อะไรของเราเนี่ยไม่เข้าห้องนี้เราก็จะมาเช็คดูว่ามีใครเข้าห้องนี้บ้างก็ปลื้มนะโมทนาไปกับทุกๆท่านเลยเนี่ยว่าคนเหล่านี้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนมหาเศรษฐีที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่อีทค่ะ กดหัวใจพี่อีทด้วยนะคะยอดเยี่ยมเลยนะคะโอเคค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ ท่านใดสะดวกอยากแบ่งปันนะคะ ตื่นเต้นวันนี้เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแอมพี่มุ้ยค่ะ
เชิญค่ะพี่มุ้ยค่ะ
ค่ะก็ ก็วันนี้นะคะได้ขอบคุณท่านอาจารย์ซันนี่นะคะที่ นำพาเราทำอย่างอย่างละเอียด วันนี้ก็ได้ลองใช้ ของวิธีของท่านอาจารย์ซันนี่นะคะตรงที่ว่าให้แคปรูปหน้าจอไว้แล้วเดี๋ยวค่อยไปย้อนดูทีหลังปกติแล้วเราจะดูตอนที่เชิญนะคะจะดูทุกๆสิ่งเลยรู้สึกว่าเออมันก็ใช้เวลาเยอะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็เก็บเก็บเก็บไว้ <coughs> แต่ว่าเมื่อเช้านี้ก็เข้าไปในกลุ่มดูแลสุขภาพเพื่อตัวเองเหมือนที่อาจารย์ซันนี่แนะนำเลยค่ะลองดูนะคะก็ส่งไปได้สี่ท่านนอกนั้นก็เก็บเป็นรูปไว้ก่อนนะคะ ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้สานต่อเดี๋ยวเราก็จะไปตามต่ออีกทีนึง ส่วนคนที่ส่งกลับไปในจ็อบไทยนะตอบกลับมาหลายคนค่ะหางานแต่ยังคิดว่าเราจะใช้คำอะไรที่จะไปเชื่อมต่อกับเขาดีให้มัน ไม่กระโดดแล้วก็ สามารถ เออเขาเรียกว่าอะไรคะไม่ใช่ว่าเราตั้งใจมาหา มาหาลูกค้าแต่ว่าให้รู้สึกว่าเรามีความเป็นเพื่อนนะแล้วเราสามารถที่จะสานสัมพันธ์กันต่อได้อ่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีความสุขทุกครั้งนะคะที่เข้ามาในห้องนี้นะคะเราได้ทำ ทำทุกวันในสิ่งที่ไอเหมือนซ้ำๆแต่ประสบการณ์ที่เราได้ไม่ซ้ำในทุกวันนะคะมีความสุขค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่มุ้ยค่ะ กดหัวใจพี่มุ้ยด้วยนะคะยอดเยี่ยมเลยค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปค่ะเชฟอเล็กยกมือมาแล้วค่ะเชิญเชฟอเล็กนะคะ เชิญค่ะ
สวัสสวัสดีครับ คุณแอมครับ สวัสดีท่านผู้นำทุกท่านครับ เอ่อคุณแอมครับ ขออนุญาตสอบถามครับ คือว่า ลลูกค้าที่เขาเป็นไมเกรนนะครับ แล้วเราก็เป็นภูมิแพ้ตัวเอง เขาเขาได้ทานโปรแทนดิมไปแล้วเขาเขาไปออกกำลังกายครับ แล้วเขาบอกว่ามีอาการเวียนหัว แล้วเขาก็ทักมาหาผมที่เอ่อในไลน์ครับ เพราะว่าก็คุยกันอยู่ ผมผมก็เลยบอกกับเขาว่าให้เขาหยุดออกกำลังกายไปก่อน แล้วเดี๋ยวหายแล้วค่อยไปออก แบบนี้เออใช้ได้ไหมครับ ที่ผมแนะนำเขาไปอะครับ
ได้ค่ะเชฟอเล็กจริงๆแล้วที่เขาเป็นนะมันไม่ได้เกิดจากของเรานะผลิตภัณฑ์เราไม่ได้ไปทำอะไรให้ร่างกายเขาผิดปกติเลยค่ะเขาจะเป็นอยู่แล้วเนาะเผอิญมันเป็นนะคะก็มีบางท่านเหมือนกันบอกว่ากินของเราเลยเป็นแบบนี้ค่ะพี่แอมเคยเจอเคสแบบนี้ค่ะแต่พอสืบสาวเราเรื่องไปจริงๆเนี่ยคือว่าเขาได้ใช้พฤติกรรมแบบหนึ่งมาก่อนเลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะเขาอาจจะเหนืออากาศร้อนมากเราก็เลยเป็นลมขาดน้ำอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเนาะต้องสืบไปอีก
อ๋อครับ
เนาะค่ะ
เหมือนเหมือนเขาเหมือนเขาแบบว่า ตอนแรกเขาคิดว่าน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เรา มันผมก็บอกว่าให้ให้ทานน้ำเยอะๆตอนนี้มันไซส์อยู่ครับ มันมันขับสารพิษออกแบบแบบเนี้ยครับ เพราะว่าเพราะว่าคนเนี้ยเขาก็กำลังจะเอ่อสมัครเอ่อทำธุรกิจเอ่อวันเสาร์เนี้ยครับ ผมก็เลยอยากจะให้เขาให้เขาเชื่อมั่นครับ
ค่ะ
ก็ประมาณเนี้ยครับขอบพระ
เยี่ยมเลยค่ะเชฟอเล็กค่ะกดหัวใจเชฟอเล็กด้วยนะคะ
ครับขอบ ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดี
ก็ก่อนที่เรา ก่อนที่เราจะให้ใครเชื่อมั่นนะเราต้องเชื่อมั่นก่อนเราเนี่ยเชื่อมั่นเกินล้านเปอร์เซ็นต์จะมีคำถามแบบนี้มาเยอะค่ะว่ากินแล้วเนี่ยเป็นเพราะผลิตภัณฑ์ของเราแน่เลยเลยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เออแล้ว
ให้เราเชื่อมั่นเลยค่ะว่ามันไม่ใช่
คุณแอมครับแล้วพอพอดีจังหวะเขาเลยไปวิ่งเอ่อไปวิ่งกับคนที่เป็นอสมด้วยไงครับแล้วอสมเขาก็เลยเหมือนว่าเอ่อไม่ไม่ไม่รู้จักผลิตภัณฑ์เราไงครับเขาก็เลยบอกว่าไปกินทำไมให้เอ่อให้ให้มันตรงกับโลกคือว่าเขาเน้นไปทางยาแผนแผนไทยเราอะครับเออเขาเขาก็ เออลูกค้าผมเขาก็เลยบอกว่าเขาอุตส่าห์จะแนะนำให้ให้ให้รู้จักตัวนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็คุยกันอยู่ครับก็ประมาณเนี้ยครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณเชฟอเล็กค่ะกดหัวใจให้ด้วยนะคะให้เชื่อมั่นเลยเนาะผลิตภัณฑ์เรามันยอดเยี่ยมอยู่แล้วค่ะนะคะขอบคุณค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะเพื่อนๆท่านใดสะดวกเปิดไมค์ได้เลยนะคะใครกดหัวใจมาแล้วสะดวกเปิดไมค์เรียนเชิญเลยนะคะ นับสามค่ะ นับสองค่ะ นับหนึ่งค่ะ วันนี้ไม่มีใครแบ่งปันแล้วนะคะ ขอบคุณเชฟอเล็กนะ น้องไอ
ไอค่ะไอค่ะ
เชิญน้องไอค่ะ เชิญค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็ไอนะคะ ตอนนี้ก็วันนี้วันนี้ส่งไปได้ เอ่อห้าท่านนะคะ เป็นห้าท่านใน เอ่อสามกลุ่ม ก็คือไอเข้าไปดูในกลุ่มเอ่อขายของออนไลน์ฟรีสุขภาพ ความสวยความงาม ก็อันนี้ได้ส่งไปสองท่านนะคะ แต่ว่ายังไม่มีการตอบกลับมา แล้วก็ได้ส่งไปในเพจธุรกิจ ในตัวเองนะคะ อีก เอ่อ หนึ่งท่าน นะคะ แล้วก็มีเพื่อนในเฟซใหม่ๆที่ทักเข้ามานะคะ ไอก็เลยอ่าถือโอกาสได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆ ไหนๆก็เป็นเพื่อนกันแล้วเนาะ ทักเข้ามาเป็นเพื่อนก็รับเป็นเพื่อนค่ะ แล้วก็ทักทายเข้าไป แล้วก็ให้เขาได้แบ่งปันบางท่านก็คือเข้ามาแบ่งปันในเรื่องของสุขภาพเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ขายของออนไลน์ ก็ทักเข้ามาเราก็พูดอยู่ในขั้นตอนการพูดคุย แล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคะ เพื่อที่เราก็จะได้มีโอกาสแบ่งปัน ข้อมูลสุขภาพของเราให้กับเขาเช่นกันค่ะ ตอนนี้ก็รอการตอบกลับค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณน้องไอค่ะ กดหัวใจน้องไอด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะ เนาะ ตอนนี้ก็รอการตอบกลับค่ะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เรียนเชิญท่านต่อไปค่ะ ท่านใดสะดวกเปิดไมค์ได้เลยนะคะ เห็นน้องฝ้ายกดหัวใจมาสะดวกแชร์ลิงไหมคะ เชิญค่ะ นับสามค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แอมคนสวย สวัสดีท่านดรซันนี่นะคะ
เชิญน้องฝ้ายค่ะ
ค่ะ ขอขอโทษด้วยเมื่อกี้ที่เข้าออกเพราะว่าโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมันไม่ได้ยินเสียงอะค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาเครื่องนี้ค่ะ ก็ในชั่วโมง Power Hour ของฝ้ายนะคะ วันนี้เป็นอีกวันที่เป็นอีกวันที่สองที่เข้ามาในสัปดาห์นี้นะคะ ได้ทำได้ฝึกตัวเองในเรื่องของวินัย แรกๆนะคะเราฝ้ายก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าเอ๊ะวินัยในตัวนี้ในชั่วโมง Power Hour มันจะเกี่ยวอะไรกันนะคะแต่ฝ้ายได้เห็นผลลัพธ์ของทุกท่านที่ทำในชั่วโมง Power Hour นะคะ คือ ทุกคนมาอยู่ในห้องนี้มาอยู่ในชั่วโมง Power Hour นี้ทำให้เราอ่ะฝึกวินัยและเข้าใจคำว่าการทำงานของวินัยอย่างต่อเนื่องค่ะพี่แอมและวันนี้นะคะในห้องที่ฝ้ายส่งไปนะคะก็เป็นในกลุ่มรายชื่อใหม่และมีตอบรับกลับมาจากเมื่อวานนะคะก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็วันนี้ก็ส่งไปทั้งหมดสี่ท่านนะคะแต่จะไปทำเพิ่มค่ะในช่วงจะไปทำเพิ่มให้ครบสิบนะคะพี่แอมของฝ้ายก็แชร์ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณน้องฝ้ายค่ะโอ้กดหัวใจนะคะ น้องฝ้ายกำลังตื่นเต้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 นนะคะโอ้โหนะคะ มีคนตอบมาก็ตื่นเต้นเต้นเต้นนะคะ เรียนเชิญพี่อิงค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ก็พี่ช่วงตั้งแต่เอ่อสองสามวันที่ผ่านมาพี่ส่งไปถึงเอ่อพี่ๆที่เขาส่งมาอวยพรวันเกิดพี่ใน Facebook อะนะคะ ก็ได้ทักทายแล้วก็สอบถามทุกสุขแล้วก็แชร์ประสบการณ์กับพี่ๆนะคะ ก็ดีค่ะมี คือพอคุยกับคนที่รู้จักเนี่ยเขาก็จะซักถามค่ะ จะถามกลับมาว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเข้ามาดูเรียวของพี่ที่พี่ส่งเรื่องท่องเที่ยวอะนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเราเราแข็งแรงเราสดใสนะเราแล้วก็รูปในปัจจุบันเราก็ยังดูสดใสอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนก็เหมือนกับเก็บความสงสัยไว้นานนะคะ พอเราทักไปเขาก็เลยเลยถามเราซะเลยว่าเออทำยังไงนะเราถึงได้เป็นอย่างนี้ได้ทุกวันนี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้คุยได้แชร์แล้วก็ดีค่ะ เพราะว่ามีพี่หลายคนที่เข้ามาว่าอยากลองทานนะคะ วันนี้ก็ยังส่งให้เพื่อนๆทั้งพี่ทั้งเพื่อนอยู่ค่ะ วันนี้ส่งไปได้แปดคนแล้ว นะคะ ก็หวังว่าจะได้ feedback กลับมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คนที่เคยส่งไป ตั้งแต่เริ่มต้นก็ยังไม่มีอะไรกลับมาเลยนะคะ ก็ยังอยู่ในเกมรอคอยเนาะนะคะ ก็ก็อยากจะแชร์ทุกคนค่ะว่าถ้าเราเหมือนคุณอีทเมื่อกี้ฟังคุณอีทนะเรารู้สึกเหมือนกันเลยนะคะว่าถ้าเราเนี่ยสามารถ present ตัวเราเองได้นะคะว่าเราแข็งแรงสดใสทุกวันนะคะ เรายังมีกิจกรรมที่เราสามารถมีแรงทำได้ อย่างที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าโหยทำได้ยังไงไวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีเก็บความสงสัยไว้ที่อยากจะแบบเราคุยทักเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็อยากรู้เลยนะคะ อยากถามนะคะ ก็ฝากตรงนี้ไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ กดหัวใจพี่อิงด้วยนะคะ สุดยอดเลยค่ะนะคะพี่อิงก็ทักทายคนที่รู้จักนะ ใกล้ชิดไปก่อนเนาะท้ายเขาก็มาดูนะคะ ว่าโอ้โหทำไมทำยังไงเป็นแบบนี้นะเก็บคำสงสัยไว้นานค่ะวันนี้เราต้องทำให้คนสงสัยเราเยอะๆนะคะ จะได้มีคนตามเราเยอะๆขอบคุณพี่อิงนะคะ เรียนเชิญเพื่อนๆเลยค่ะ พี่หมีเชิญค่ะ
พี่หมีตื่นเต้นกับพี่อิงนะคะ พี่อิงคะเดี๋ยวน้องหมีไล่วิ่งตามพี่อิงแล้ว ตื่นเต้นกับพี่อิงค่ะ พี่อิงปลุกหมี ตื่นเต้นคึกคักค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่หมีค่ะ กดหัวใจพี่หมีด้วยค่ะนะคะ ใครหลับอยู่ก็รีบๆตื่นนะคะเนาะมีคนวิ่งเข้าไปข้างหน้าแล้วนะคะ อย่ามัวนั่งรออยู่นะคะ โอเคค่ะเรียนเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ ท่านใดสะดวกเรียนเชิญค่ะ เปิดไมค์ค่ะ นับสามค่ะ
พี่เถียนครับพี่แอม พี่เถียนครับ
เรียนเชิญพี่เถียนค่ะ เชิญค่ะพี่เถียนค่ะ
ครับ ได้ยินไหมครับพี่แอม
ได้ยินค่ะพี่เถียนเชิญเลยค่ะพี่เถียนเชิญเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ สวัสดีพี่แอมดรซันนี่และ ทุกท่านครับ เมื่อวานช่วงบ่ายผมนั่งทำเกือบชั่วโมง ส่งไปได้สามสิบสี่คนครับ ผมก็ตื่นเต้น พอสักพักหนึ่งมี มี เจ้าของเอ่อกิจการในสมุทรปราการทักผมมา ผมก็ดีใจกับ อยู่ในช่วงแล้วก็อีกสักพักหนึ่งก็มี ชาวเอ่อ เขาเป็นคนฮังกาเอ่อฮังการีครับ ทักผมมา สองสองท่านครับ ผมก็ อยู่ในช่วงสร้างสายสัมพันธ์อยู่ครับ แต่คนฮังการีผมไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ <laughs> ผมเรียก ทักแบบ งงทักแบบเออ เออช้าช้าอยู่ครับเป็นว่าภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เถียนนะคะกดหัวใจพี่เถียนด้วยค่ะตื่นเต้นกับโลกใบใหม่นะคะหนึ่งชั่วโมงกับสามสิบสี่คนนะคะได้คนที่สนใจเข้ามาแล้วเนาะก็ลองสกรีนดูนะคะพี่เถียนจะมีประสบการณ์อีกมากมายเข้ามาทำให้พี่ตื่นเต้นไปตลอดการเดินทางนี้ค่ะขอบคุณค่ะเรียนเชิญเพื่อนท่านต่อไปเลยค่ะ เชิญค่ะ พี่ตีเพชรเชิญค่ะเปิดไมค์แล้วเชิญ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอมอ่าขอบคุณมากๆนะคะ พี่เพชรก็เหมือนเดิมค่ะก็ทำแบบมีความสุข เพราะณเวลานี้ พี่เพชรคิดว่าเป้าหมายของพี่เพชรก็อยู่ตรงนี้นะ ที่ต้องการสุขภาพที่ดีและแข็งแรง พี่เพชรก็ทำส่งสตอรี่ตามประสาพี่เพชรไปนะคะ ก็เต้นเต้นเล่นกับหลานมั่งเนาะ มีคนทักมาเหมือนกันบอกว่า อ่า มันจริงหรือเปล่า อยากสวยแบบพี่อ่ะทำยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็ถาม อ่าพี่เพชรก็ทักไปก็ว่าให้คุณศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์เราอะทำงานแบบไหน นะถ้าคุณเชื่อมั่นแล้วคุณทานคุณก็จะได้แต่พูดถึงตัวนี้มันไม่ใช่ยาไม่ใช่อาหารเสริมกินแล้วสวยปุ๊บเลยไม่ใช่อะค่ะ ก่อนที่พี่ทานอะก็คือพี่ป่วยนะคะพี่ป่วยพี่ทานแล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ก็ต้องใช้เวลานะคะถ้าคุณเชื่อมั่นมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์เราช่วยให้คุณแข็งแรงได้ความสวยอะมันได้ทุกคนอยู่แล้วค่ะคือของแถมเนาะ แต่ที่สำคัญคือสุขภาพเราอะค่ะให้เราแข็งแรงในเมื่อคุณทานไปเนี่ยสามสิบวันใช่ไหมมันลด อนุมูลอิสระในร่างกายของเราในความเสื่อมของเรานะคะลดไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ดังนั้นทานต่อเนื่องค่ะไม่ใช่ว่าทานแล้วก็ปลูกดึงสวยเลยไม่ใช่นะคะพี่เพชรกว่าจะได้ผลที่เห็นชัดเจนก็ประมาณสองปีกว่าหรือสามปีเนี่ยค่ะ ที่ที่ได้แบบนี้แล้วที่สำคัญตั้งแต่ทานมาได้สุขภาพที่ดีนะคะ ถ้าสนใจศึกษาข้อมูลก่อนค่ะราคาน่ะเดี๋ยวคุณศึกษาดูนะว่าราคาบางคนว่าแพงไหมบางคนก็บอกแพงจังเลยพี่เพชร แต่พอตอนนี้ทานไปแล้วเขาบอกโอ้โห โคตรคุ้มอะค่ะมันหนึ่งแคปซูลน่ะได้ทุกส่วนของเราในร่างกายของเราทุกเซลล์นะคะ ถ้าคุณทานไปคุณไม่ต้องคาดหวังว่าทานตัวนี้ไปจะหายจะช่วยตรงโน้นตรงนี้คุณไม่ต้องคาดหวังตรงนั้นแต่ของเราอ่ะจะไปทำงานตรงไหนคุณเสื่อมนะคะเขาจะช่วยตรงนั้นก่อนนะคะแต่ถ้าคุณทานศึกษาแล้วก็มีอะไรก็ถามได้ตลอดค่ะแต่ความสวยคุณได้แน่นอนแต่ใช้เวลาค่ะบางคนก็สวยไวบางคนก็บางคนก็สวยช้าพี่เพชรก็พูดแบบนี้อ่าเมื่อก่อนนะถ้าเขาถามราคามาพี่เพชรจะโอ้ตื่นเต้นให้ราคาไปเลยอะค่ะแต่ตอนนี้อ่าพี่เพชรจะเน้นให้เขาศึกษาข้อมูลก่อนค่ะทานแล้วจะได้มั่นใจอะค่ะ แล้วมี มียามอยู่คนนะคะอายุหกสิบกว่า เขาไปเจอพี่เพชรนี่แหละนานแล้วเขาก็ตัดสินใจสั่งซื้ออยากกินเนาะพี่เพชรก็ให้เขาไป แต่เขากินไม่เหมือนคนอื่นเพราะเขาเขาจะรู้ก่อนเขาจะเข้าใจก่อนว่าผลิตภัณฑ์เราทำงานแบบไหนนะคะ เขาจะทานวันนั้นเขาบอกว่าพี่เพชรส่งมาให้หน่อยตอนนี้หมดแล้ว แล้วพี่เพชรก็ถามเขาไปนะ ว่าคุณลุงทานแบบไหนได้ผลอย่างไรบ้างคะ เขาก็บอกว่าคุณลุงจะทานตัว อ่าสามสิบแคปซูลเนี่ยตอนเช้า แล้วตัวตัวตัววันจะกินตอนเย็น แล้วพี่เพชรก็ถามเอ้าทำไมต้องทานอย่างนั้น ก็คุณเพชรบอกว่าทานตัวสามสิบเม็ดเนี่ยกินแล้วทำให้เราหลับลึกใช่ไหมคะเออใช่ไหมครับแล้วก็ตัววันเนี่ยทำให้เราสดชื่นเพราะผมอ่ะเป็นยามตอนกลางวันผมนอนผมกินตัวนี้ แล้วกลางคืนก็กินเนื้อวันอันนี้แสดงว่าเขาเข้าใจผลิตภัณฑ์ว่าเราเขาทำงานแบบไหนค่ะแล้วเขาบอกว่า ก่อน ที่ยังไม่ได้ทานผลิตภัณฑ์ของคุณเพชรนะ ผมแค่วิดพื้นอ่ะสิบห้าครั้งอ่ะยังไม่ได้เลยแต่ตอนนี้อ่ะผมวิดพื้นได้สามสิบกว่าครั้งไม่เหนื่อยเลยครับเขาว่าอย่างนี้นะคะแล้วก็เขาว่าเป็นภูมิแพ้เป็นไซนัสตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆสุขภาพผมรู้สึกดีแล้วก็ อ่าสมองโล่งอันนี้เขาพูดอย่างนี้นะคะพี่เพชรก็เลยส่งให้เขาไปค่ะส่งข้อมูลอะไรให้ด้วยนะคะดังนั้นพี่เพชรเชื่อมั่นว่าผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะมันสุดยอดสุดเจ๋งแล้วแต่เน้นนะคนทานต้องเข้าใจก่อนนะคะบางคนไม่เข้าใจทานไปแล้วเจ็บปวดหยุดเลยค่ะว่าเป็นอะไรประมาณนี้นะคะขอบคุณมากค่ะคุณแอม
โอ้ขอบคุณพี่ทิเพชรมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณ
ยอดเยี่ยมเลยนี่ตอบคำถามเชฟอเล็กได้เลยนะคะแล้วก็ตอบคำถามเพื่อนๆในใจได้หมดเลยนะคะเพราะจริงๆเนี่ยโดยหลักการแล้วอะต้องทำให้เขาเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราไปช่วยอะไรในจุดไหนพี่ทิเพชรทำได้ยอดเยี่ยมมากนะคะเมื่อเขามั่นใจแล้วค่อยตัดสินใจมากินค่ะราคาไม่ต้องพูดถึงค่ะเพราะว่ามันคุ้มอยู่แล้วเนาะโอ้ยสุดยอดมากๆเลยค่ะกดหัวใจพี่ทิเพชรด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะเพื่อนๆท่านต่อไปเรียนเชิญค่ะ ท่านใดสะดวกอยากแบ่งปันเชิญเลยนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ นับสามค่ะ นับสองค่ะ นับหนึ่งค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยวันนี้กดหัวใจให้ตัวท่านเองค่ะสำหรับแอมเองกำลังตั้งหลักอยู่นะคะ วันนี้เพราะว่าเออกลับมาบ้านแล้วก็หลายเรื่องนะคะ ตั้งไปเที่ยวมาสนุกเนาะแต่ต้นไม้ใกล้ตายค่ะ เช้ามาก็จัดการกับต้นไม้ก่อนนะคะ ก็เป็นอะไรที่ว่าให้ชีวิตเขาเราจะได้ชีวิตกลับคืนเนาะก็สดชื่นนะคะ มีความรู้สึกว่าโหเป็นอีกหนึ่งวันที่เรามารวมกันทำชั่วโมงปฏิบัติการนะคะ มีคำถามหลายๆคำถามจากใจค่ะ แอมเชื่อว่าทำไปเรื่อยๆ เพื่อนๆจะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง แล้วจะรู้ด้วยประสบการณ์ของตัวเองค่ะ วันนี้พี่เถียนเริ่มเดินแล้ว พี่เถียนรู้ว่ามันตื่นเต้นยังไงนะคะ เจอคนนี้มาหูตั้งใจทำวันนี้ แล้วมันได้อะไร แต่พี่เพชรเนี่ยค่ะเดินมานานแล้วทำมาแบบใช้สไตล์ของตัวเองนะคะ ทุกคนต่างมีสไตล์ของตัวเอง เราไม่เหมือนกันค่ะ แต่เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือ เราจะส่งมอบเรื่องราวที่ดีที่สุด ที่ทำให้เขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปสู่โหมดที่ดีที่สุดนะคะ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นเนาะ แอมอยากบอกว่าอยู่ที่คุณละค่ะวันนี้คุณจะเป็นคนที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับใครนะคะ แล้วก็ถ้าคุณหลับไหลลืมตื่นนะคะ ก็รีบๆตื่นนะคะ จะได้ไม่ต้องหลับไหลต่อไปเพื่อนๆกำลังจะไปถึงเส้นชัยกันแล้วนะคะ ก็ให้ตื่นขึ้นมาค่ะ วันนี้แอมก็ตื่นเต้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 นนะคะ ตื่นเต้นเต้นทุกวันนะคะ ก็ขออนุญาตส่งไมค์ให้กับท่านดรซันนี่ค่ะ
ขอบคุณครับคุณแอมครับ ส่งหัวใจรัวๆให้กับ moderator คุณแอมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่แบ่งปันประสบการณ์ในการทำงานนะครับ ขอบคุณพี่อิงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลย เพราะว่าบางคนคิดถึงว่าเราจะเข้ามาในห้อง Power Hour เพื่อติดต่อคนแปลกหน้าเท่านั้น อันนี้ไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้ว ทรัพยากรหรือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดก็คือทรัพย์สินที่เรามีอยู่แล้ว ที่เรารู้จักอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ แต่สำหรับบางคนที่โอ้ติดต่อไปหมดแล้วไม่รู้จะติดต่อใครแล้วอันนี้ก็คือการเรียนรู้ที่จะใช้ คนที่เรายังไม่เคยรู้จักมาก่อนเนี่ยเขาบอกถ้าถามว่าเรารู้จักคนที่เรารู้จักกับคนที่เราไม่รู้จักเนี่ยอันไหนเยอะกว่ากันต้องบอกว่าคนที่เรายังไม่รู้จักเนี่ยเยอะกว่าแต่คนที่เรารู้จักก็คือมันก็มาจากกระบวนการจากการเริ่มรู้จักนั่นแหละครับถ้าเกิดเราสามารถที่จะเปลี่ยนคนไม่รู้จักให้คนเป็นคนที่รู้จัก เปลี่ยนคนที่รู้จักให้เป็นคนที่ เป็นเหมือนเพื่อนนะครับเป็นเหมือนคนในครอบครัวเหมือนคนในห้องนี้เราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเราก็เป็นเพื่อนเป็น เอ่อเหมือนคนในครอบครัวไปแล้วนะครับเพราะนั้นก็มาจากการสร้างสายใยเพราะนั้นพี่อิงเนี่ยทำกับคนที่รู้จัก ก็จะได้ผลนะครับถ้าเกิดเราสร้างเครดิตที่ดีไว้ได้ผลแน่นอนนะครับ ส่วนพี่เทียนนะครับชาวต่างชาติเอาไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องเอ่อเพราะบางทีเนี่ยชาวต่างชาติที่อยู่ใน Facebook ส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่า มาด้วยเรื่องของ ความไม่ไม่โปร่งใสอะไรนะฮะเอาคนไทยนี่แหละครับให้ได้ ดีก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปเสียเวลาคนต่างชาตินะครับก็ ก็ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็น่าจะเท่านี้ครับคุณแอมครับขอบคุณครับ